สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ลุ้นงูเห่าช่วยด้วย กลุ่ม สิบหก แบไตโหวตคว่ำ ห้า รัฐมนตรี บิ๊กป๊อก สันติ นิพนธ์ ชัยวุฒิ จุติ รายงานข่าวจากกลุ่ม สิบหก สส พรรคเล็ก ร่วมรัฐบาลถึงทิศทางการลงมติการอภิปราย ไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน ว่าเบื้องต้น กลุ่ม สิบหก จะลงมติโหวตไว้วางใจ สาม คน ประกอบด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ขณะเดียวกัน มีรัฐมนตรี ห้า คนที่กลุ่ม สิบหก จะโหวตไม่ไว้วางใจ ซึ่งอาจส่งผลให้มีคะแนนเสียงไว้วางใจปริ่มน้ำ หรือมีแนวโน้มถูกโหวตคว่ำกลางสภา ประกอบด้วยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยการคลัง นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และนายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทั้งนี้ต้องรอลุ้นเสียงของสสงูเห่าที่มีทั้งในฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านด้วย รวมถึงยังต้องรอท่าทีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ที่ทางกลุ่มนั้นจะเข้าพบใน สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ด้วย ขณะที่พรรคเศรษฐกิจไทยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ยืนยันว่าจะโหวตลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีทุกคนยกเว้นพลเอกประวิตรเท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุด ปปช.ความย้อนแย้งคดีนิพนธ์บุญญามณีประชาธิปัตย์กับคดีหัวประมูลรถซ่อมบำรุง งวยงงกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่มีมติ ห้าต่อสอง เสียงให้ยื่นฟ้องนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบจ.สงขลาฐานละเว้นไม่เบิกจ่ายเงินค่ารถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ให้แก่บริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท จากที่ก่อนหน้านี้ปปช.ชี้มูล นิพนธ์ส่งให้อัยการพิจารณาแต่มีหลายประเด็นที่ไม่ชัดเจน ตั้งคณะทำงานร่วมกันทั้งอัยการและปปช.แต่ก็ไม่เคลียร์ สุดท้ายอัยการสูงสุดจึงมีคำสั่งไม่ฟ้อง และคืนสำนวนคดีให้กับปปช.เมื่อ สิบหก มีนาคม สองห้าหกห้า แล้ว ปปช.ก็มีมติฟ้องนิพนธ์ด้วยตัวเอง งงงวยกับมติของปปช.ที่ยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางแทนที่จะเป็นศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาคเก้าซึ่งเป็นพื้นที่ปฐมเหตุแห่งคดี ย้อนกลับไปเมื่อพฤษภาคม สองห้าห้าหก สมัยอุทิศชูช่วย เป็นนายกอบจ.สงขลาประมูลจัดซื้อรถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์สองคัน ต่อมาตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นิพนธ์ได้รับเลือกให้เป็นนายกอบจ.สงขลา ช่วงเดียวกันกับที่การส่งมอบรถแต่มีการร้องเรียนไปยังผู้ว่าสงขลาว่าการจัดซื้อส่อแววว่าน่าจะมีการหัวประมูล ผู้ว่าสงขลาส่งเรื่องไปยังอบจ.สงขลา ตรวจสอบทางนิพนธ์จึงตั้งคณะทำงานการตรวจสอบข้อเท็จจริงและชะลอการจ่ายเงินให้กับผู้ชนะการประมูล ต่อมาคณะกรรมการตรวจสอบสรุปว่าน่าจะหัวกันจริงจึงแจ้งดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องที่สภ.เมืองสงขลาวันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ ที่สภ.สงขลา สรุปสำนวนคดีมีความเห็นควรสั่งฟ้องบริษัทพลวิทย์พร้อมผู้บริหารและบริษัทคู่เทียบประมูลในฐานความผิดร่วมกันใช้เอกสารปลอมและหัวประมูล แต่ผู้ต้องหา ขอโอนสำนวนจากสภ.เมืองสงขลาไปให้กับกองปราบทำแทน อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองปราบก็สรุปสำนวน ว่าผู้ต้องหากับพวกนั้นกระทำความผิดจริงพร้อมส่งสำนวนไปยังปปช.ด้วย กระทั่งเมื่อ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า คณะกรรมการปปช.มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน ดำเนินคดีกับบริษัทพลวิทย์และบริษัทที่เกี่ยวข้องพร้อมผู้บริหารฐานร่วมกันกระทำความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพ.ศ. สองห้าสี่สอง หรือหัวประมูล ต่อมาตำรวจภูธรเมืองสงขลาสรุปสำนวนการสอบสวนให้กับอัยการพิจารณาและส่งฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเก้า และเมื่อ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลอนุมัติหมายจับกลุ่มบริษัทและผู้บริหารรวม แปด หมาย ดังนั้นที่นิพนธ์ ไม่จ่ายเงินค่ารถซ่อมบำรุงทางให้ จึงน่าจะถูกต้องแล้วแต่ปปช.กลับดันจะฟ้องนิพนธ์ฐานละเว้นที่ไม่จ่ายเงินให้กับผู้ชนะประมูลที่สื่อว่าหัวกันหมื่นตึบแถมปปช.มาแปลกจะฟ้องนิพนธ์ต่อศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางแทนที่จะเป็นศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาคเก้า ดูเหมือนปปช.
ไม่เชื่อมั่นการพิจารณาคดีของศาลในพื้นที่ ความคืบหน้าพีรวิทย์ยอมรับ ธรรมนัสถอนตัวไม่เป็นผลดี ซักฟอกครั้งนี้อาจมีรัฐมนตรีตกเก้าอี้ นายพีรวิทย์ เรื่องลือดลภาค สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยรักธรรม กล่าวถึงว่า สิบแปด กรกฎาคม ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย นัดหารือกับกลุ่ม สิบหก โดยเรื่องหลักๆที่จะคุยกันนั้น คือแนวทางการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า และอาจจะมีการพูดถึงแนวทางของการทำงานของพรรคเล็ก จะถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลหรือไม่ ซึ่งขณะนี้ ยังสรุปไม่ได้ว่าพรรคเล็กจะถอนตัวหรือไม่ แต่แนวโน้มคงไม่ถอนตัว เพราะการถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลต้องมีเหตุผล ไม่ใช่จู่ๆก็ถอนตัวออกมา นายพีรวิทย์ยังกล่าวต่ออีกว่า อย่างไรก็ตามกลุ่ม สิบหก คงต้องหารือกันอย่างรอบคอบในเรื่องนี้ ส่วนการถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลของพรรคเศรษฐกิจไทยนั้น ดูแล้วไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า เพราะนอกจากเสียงจากพรรคเศรษฐกิจไทยจะหายไป สิบหก เสียงแล้ว ยังไม่รู้จะมีเสียงสสพรรคพลังประชารัฐที่เป็นสายของร้อยเอกธรรมนัสจะหายไปอีกกี่เสียง นายพีรวิทย์กล่าวต่ออีกว่าการโหวตซักฟอกในครั้งนี้ มีบริบทแตกต่างจากการอภิปรายในทุกรอบ แต่ดูแล้วน่ะ ตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไม่น่าจะมีปัญหา คงมีเสียงอภิปราย ไว้วางใจครบ แต่รัฐมนตรีคนอื่นน่ะไม่รับประกัน อยู่ในข่ายมีความเสี่ยงจะตกเก้าอี้ได้ เช่นนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ความคืบหน้าประชาธิปัตย์ชี้ เป็นหน้าที่ของพลังประชารัฐ รวมเสียงรัฐบาลโหวตซักฟอกให้ได้ หลังธรรมนัสแยกตัว สิบสี่ กรกฎาคม นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยา หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ประกาศย้ายไปอยู่ฝ่ายค้าน จะเป็นปัญหาต่อการโหวตในการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่ ว่าต้องดูพรรคแกนนำว่าจะดำเนินการอย่างไร เพราะเดิมแล้ว ร้อยเอกธรรมนัสอยู่ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ เมื่อท่านออกไปน่ะก็ต้องดูว่าจะดำเนินการอย่างไรดังนั้น ทางที่ดีที่สุดต้องรอฟังจากพรรคพลังประชารัฐ เพราะเป็นพรรคแกนนำในการรวบรวมเสียงว่าจะเป็นอย่างไร และรอดูว่าเมื่อถึงที่สุดแล้วเสียงของรัฐบาลจะมีจำนวนเท่าไหร่ ดังนั้นพรรคแกนหลักก็ต้องดูแลเรื่องนี้ นายนิพนธ์กล่าวต่ออีกว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องดูแลกันเอง ทั้งนี้ยอมรับว่าทุกครั้งก็มีปัญหาในการโหวตที่ไม่เป็นไปตามมติของพรรค แต่เรานั้นก็พยายามพูดคุยกันภายในเพื่อทำความเข้าใจกันอยู่ คิดว่าทั้งหมดจะยุติได้ อย่างไรก็ตาม ต้องดูว่า วันอภิปรายจะเป็นอย่างไร ซึ่งการพูดคุยกันต้องมีมากขึ้น แต่ยังไม่สะเด็ดน้ำเสียทีเดียว เมื่อถามว่าหากมีสสแหกมติของพรรคจะมีบทลงโทษอย่างไรหรือไม่ เช่น ไม่ส่งลงสมัครรับเลือกตั้งสส สมัยหน้า นายนิพนธ์กล่าวว่า เรื่องนี้นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก็พยายามทำหน้าที่อย่างดี และ กรรมการบริหารพรรคก็ตามเรื่องนี้อยู่ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ต้องลองฟังเหตุผลว่าเป็นอย่างไร แต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันว่าจะมีการลงโทษอย่างไรบ้าง